ก็รู้สึกตอนแรกตอนแรกรู้สึกตื่นเต้นมากครับผมแต่พอหลังแต่พอหลังจากขึ้นไปก็รู้สึกแบบ มันเหมือนได้ปลดปล่อยทุกๆอย่างเพราะว่าด้วยความที่เราก็ซ้อมซ้อมมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็แล้วก็แบบเป็นอะไรที่เราก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นโชว์โชว์นี้ที่เราทำพิเศษมาเพื่อรายการนี้โดยเฉพาะเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยเหมือนแบบหลังๆตอนตอนหลังๆมันก็เลยเริ่มโล่งครับผมแต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดแบบความรู้สึกที่เห็นรู้สึกชัดที่สุดนะฮะที่ทุกคนน่าจะเห็นด้วยตอนตอนจบโชว์ก็คือเหนื่อยมาก <laughs> หอบกันแบบ <sighs> แต่ว่าก็ตั้งใจทำให้ทุกคนครับผม
ตอนแรกทำไมเราถึงแบบอยากที่จะมารายการนี้
คือมันมันเหมือนว่าด้วยด้วยด้วยความที่เออเราก็เป็นศิลปินที่เราเราเราก็
ค่ะ
<coughs> มีเรียกว่าอะไรครับ <coughs> มีความรู้สึกว่าเราอยากจะโชว์แบบโชว์ไลฟ์โชว์สดโชว์แบบให้ทุกคนได้เห็นแล้วแล้วแล้วยิ่งช่วงสถานการณ์แบบนี้เราเราไม่ได้มีโอกาสไปโชว์ข้างนอกเยอะๆแล้วบวกกับว่ารายการนี้เขาก็ทำ
อืม
stage ทำโชว์อะไรได้แบบสวยงามมากๆเราก็เลยรู้สึกว่าเราเรารู้สึกว่ามามารายการนี้มามาเป็นตัวเปิดของเพลงเราเป็นเป็นเป็นเหมือนการโชว์ครั้งแรกของเพลงเราอะไรเงี้ยก็เป็นเป็นที่ที่เหมาะสมมากครับ
ค่ะ อย่างเพลงใหม่นี่เป็นยังไงบ้างคะปล่อยออกมาแล้ว
ดีครับผมก็ก็มีมี feed มี feedback กลับมาเรื่อยๆจากจากการที่ปล่อยไปผมผมก็นั่งดูแฮชแท็กนั่งดู challenge อะไรต่างๆที่แบบทุกคนเล่นกันอยู่ครับผมก็ก็ดีครับผม
ค่ะ เรียกว่าเราปล่อยเพลงอะไรมาก็คือกระแสดีไปหมดเลย
โอ้ยอย่าเรียกว่าอย่างนั้นเลยครับผม <laughs> ก็ก็ก็พยพยายามทำให้มันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถ้าเกิดแบบเพลงไหนถ้าเกิดมีมีมีคนชอบมากยิ่งยิ่งมากเท่าไหร่ก็เราก็ยิ่งดีใจยิ่งหายเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แฟนคลับก็คือให้การตอบรับตลอด
ครับผมก็เอาจริงๆตั้งแต่วันแรกที่เราปล่อยเลยแบบวันวันนั้นเลยอะฮะก็ผมก็นั่งดูคอมเมนต์ไอ้ไลฟ์
ค่ะ
YouTube Premiere
อืม
หรือว่าจะเป็นเอ่อแฮชแท็กต่างๆก็คือมันจะขึ้นมาเยอะมากตั้ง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 แต่แบบตั้งแต่วันนั้นเลยนะตั้งแต่วันนั้นที่ที่ปล่อยก็คือมีมี feedback กลับกลับมาให้ผมได้เห็นได้เยอะมากๆอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกเออ มันแบบดีครับผม
อย่างท่าเต้นนะคะเรามีส่วนในการช่วยยังไงบ้าง
ถ้าเต้นเนี่ยเอาจริงๆก็คือปกติแล้วผมผมอ่ะด้วยด้วยความที่เป็นคนชอบเต้นอยู่แล้วคือเราอ่ะจะมีแบบภาพในหัวเยอะมากๆอยู่แล้วในในเกี่ยวเกี่ยวกับการเต้นของแต่ละเพลงอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่า
ค่ะ
กับเพลงเนี้ยเรากลายเป็นว่าพอเราไปคุยกับพี่ผู้ผู้กำกับ เอ็ม วี แล้วเราก็ได้กลับมาคุยกันสุดท้ายว่าเราจะทำออกมาเป็นแนวแนวแบบเนี้ยแนวที่เราเต้นสี่สไตล์เนี่ยคือแบบอันเนี้ยส่วนส่วนมากจะเป็นไอเดียของพี่ผู้กำกับแต่เราอ่ะก็ก็มีลงไปแก้อะไรแบบเป็นท่าๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าเออมันก็เป็นเหมือนเป็นเหมือนเรียกว่าอะไรอะ มุมมองใหม่ๆที่เอาจริงๆถ้าเกิดถ้าเกิดให้ผมคิดผมอาจจะคิดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดพูดถึงโชว์ T-Pop เนี่ยคืออันนี้คือเราแบบช่วยช่วยช่วยดีไซน์กับทาง Harlem Shake เยอะมากครับผมแต่ว่าส่วนส่วนส่วนมากก็จะเป็นทาง choreo choreograph ของ Harlem Shake ครับ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ